แอบส่อง story คุณพี่สามแซบและ IG คุณน้องลุคนี้น่ารักแก่นๆเลยค่ะ
คนน่ารักใส่ชุดไหนก็สวย แอบส่อง story คุณน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์กันนะคะ และ story จากลุคนี้นะคะน่ารักแบบแก่นๆค่ะ
Wow.
และแอบลง story ของคุณพี่ที่เคยลงไว้นะคะเผื่อใครคิดถึงทั้งคู่ค่ะ
ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้รู้ เท่าไร แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ
เสน่ห์ของยมทูตสุดหล่อยังไม่หมดนะคะ
คิดถึงออกัสนะคะ สัปดาห์นี้เจอกันได้ค่ะที่สามแซ่บค่ะ ออกัสกับกระทิงนะคะ มาเรียนรู้วิชาจีบสาว จากพ่อหนุ่มกรรชัยนะคะ รอรับชมกันได้เลยค่ะ ว่าพื้นฐานใครจะดีกว่ากันสามแซ่บวันอาทิตย์นี้นะคะ บ่ายโมง 15 นาทีทางช่อง 3ค่ะ
เวลาพี่อยู่บนบกหน้าพี่ยังไง หน้าตัวเล็กเป็นไง พอลงน้ำ <laughs> หงอย หงอย ว่ายน้ำเป็นไหม ไม่เป็นค่ะ ค่ะ
นี้ฉันเธอ